พยาบาลรำแก้บนถวายท้าวเวสสุวรรณหลังถูกรางวัลเกือบล้าน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ มีรายงานว่าตลอดทั้งวันที่วัดจิกสูง ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ที่อยู่หน้าพระอุโบสถเก่าแก่กว่า 100 ปี ได้มีประชาชนและผู้ที่มาแสวงพรทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพร โดยรอบที่ผ่านมามีนักเสี่ยงโชคถูกรางวัลหลายราย ทั้งรางวัลเล็กและรางวัลใหญ่ บางรายถูกรางวัลรวยเกือบ 1 ล้านบาท ส่วนบรรยากาศในวันนี้มีประชาชนที่นับถือศรัทธา ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร จากการสอบถาม นางศิระวัสยา นามนคร อายุ 47 ปี พยาบาลโรงพยาบาลกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีกล่าวว่า ตนมีอาชีพเป็นพยาบาล โดยส่วนตัวนับถือท้าวเวสสุวรรณโน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่แล้ว และในปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของท้าวเวสสุวรรณโน ที่คนจะนิยมมาสักการะบูชา ตนจึงได้ถือโอกาสมากราบไหว้ ประกอบกับวันนี้เป็นวันหยุด ส่วนที่ตนได้แต่งชุดนางรำมาในวันนี้ เพราะตนมารำถวายให้แก่ท้าวเวสสุวรรณโน นอกจากจะมาขอพรให้ตนและครอบครัวมีความสุขแล้ว ยังถือเป็นการรำถวายที่ตนเองถูกรางวัลในรอบที่ผ่านมาเกือบ 1 ล้านบาท และถ้ามีโอกาสและเวลาว่างตรงกับวันหยุด ตนจะมารำถวายอีกแน่นอน จากการสอบถามนางพิมนิสา คำนึงกายสิทธิ์ อายุ 54 ปี แม่ค้าลอตเตอรี่กล่าวว่าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตนได้อธิษฐานเสี่ยงทายจับลูกปิงปองได้เลข 038 และได้ไปซื้อ ทำให้ถูกรางวัลเกือบ 100,000 บาท และยังมีเพื่อนของตนที่นำเลขของตนไปซื้อ ก็ถูกตามอีกเช่นกัน ได้เกือบ 1 ล้านบาท โดยคาดว่าเพื่อนของตนนั้นจะมาทำพิธีแก้บนในวันพรุ่งนี้ ส่วนครั้งนี้ตนก็จับลูกปิงปองเสี่ยงทายได้เลข 614 และจะนำเลขไปซื้อเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ